คุณเคยสงสัยไหมว่าจักรวาลกว้างใหญ่แค่ไหน หรือมีอะไรที่เรายังไม่รู้ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ สิบ เรื่องจริงเกี่ยวกับจักรวาลที่จะทำให้คุณต้องอึ้ง เรื่องที่ สิบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาลคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น รู้ไหมว่าจักรวาลที่เรามองเห็น เช่นดาวฤกษ์ดาวเคราะห์มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เหลือคือสสารมืดและพลังงานมืดที่เรายังไม่เข้าใจ เรื่องที่ เก้า กาแล็กซีของเราเคลื่อนที่เร็วมาก ตอนนี้ทางช้างเผือกของเรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สองจุดหนึ่ง ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราไม่รู้สึกเพราะทุกสิ่งรอบตัวเราก็เคลื่อนที่ไปด้วยกัน เรื่องที่ แปด หลุมดำอาจเป็นทางลัดไปสู่อีกจักรวาลหนึ่ง บางคนเชื่อว่าหลุมดำอาจเป็นรูหนอนที่เชื่อมต่อกับมิติอื่น หรืออาจนำไปสู่จักรวาลคู่ขนาน เรื่องที่ เจ็ด จักรวาลอาจไม่มีจุดสิ้นสุดและอาจเป็นแบบลูป ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าถ้าคุณเดินทางไปไกลพอคุณอาจกลับมาที่เดิม เพราะจักรวาลอาจโค้งงอเหมือนโดนัท เรื่องที่ หก มีดาวเคราะห์ที่ฝนตกเป็นเพชร ถ้าอยากได้เพชรฟรีลองไปที่ดาว ห้าสิบห้า แคนครีเอดาวเคราะห์ดวงนี้อาจมีฝนที่ตกลงมาเป็นเพชร เรื่องที่ ห้า ดาวนิวตรอนมีความหนาแน่นมหาศาล ดาวนิวตรอนคือซากของดาวฤกษ์ที่ระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาแต่ที่น่าทึ่งคือช้อนชาเดียวของดาวนิวตรอนหนักเท่าภูเขาเอเวอเรสต์ เรื่องที่ สี่ กลิ่นของอวกาศเหมือนเนื้อย่างไหม้และเหล็กที่ถูกเชื่อม นักบินอวกาศที่เดินออกไปนอกสถานีอวกาศพบว่าอวกาศมีกลิ่นไหม้คล้ายเนื้อย่างไหม้และเหล็กที่ถูกเชื่อมนี่เป็นเพราะปฏิกิริยาเคมีของโมเลกุลในอวกาศ เรื่องที่ สาม มีดาวเคราะห์มากกว่าดาวฤกษ์ในกาแล็กซีทางช้างเผือก รู้ไหมว่าในกาแล็กซีของเรามีดาวเคราะห์มากกว่าดาวฤกษ์ซะอีก นี่หมายความว่ามีโอกาสที่ดาวบางดวงจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่จริงหรือเปล่านะ เรื่องที่ สอง หลุมดำสามารถระเหยและหายไปได้ ทุกคนคิดว่าหลุมดำเป็นเหมือนหลุมศพของจักรวาลที่ไม่มีวันหายไป แต่จริงๆแล้วนักฟิสิกส์ชื่อดังสตีเวนฮอว์กิงค้นพบว่าหลุมดำสามารถค่อยๆปล่อยพลังงานออกมาและสุดท้ายมันจะระเหยจนหายไป เรื่องที่หนึ่ง จักรวาลกำลังขยายตัวและมันขยายเร็วขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์พบว่าจักรวาลไม่ได้แค่ขยายตัวแต่มันขยายเร็วขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเพราะพลังงานมืดที่กำลังผลักดันให้จักรวาลเติบโตขึ้นแต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ จักรวาลยังเต็มไปด้วยความลึกลับอีกมาก เรื่องไหนทำให้คุณทึ่งที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆทุกสัปดาห์